สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ เมื่อวานนี้นะคะพาเพื่อนๆไปชมต้นมะม่วงแก้วแล้วใช่ไหมคะ วันนี้นะคะจะพามารับประทานมะม่วงแก้วนะคะ รสชาติอร่อยนะคะ เปรี้ยวอมหวานนะคะเพื่อนๆทานกับน้ำพริกกะปิน้ำลายไหลแล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆมะม่วงแก้วรสชาติอร่อยนะคะ เดี๋ยวนะเพื่อนๆจะปอกนะคะ จะปอกให้เพื่อนๆดูนะคะ มะม่วงแก้วนะคะ มีทุกฤดูกาลนะคะ ถ้าอยากกินเวลาไหนก็มีนะคะ บ้านเราเมืองเรานะคะ มีรสชาติมีผลไม้อร่อยอร่อยนะคะ ไว้รับประทานนะคะ อย่างคราวนี้นะคะมะม่วงแก้วนะคะ มะม่วงแก้วมีทุกฤดูกาลนะคะ อยากทานเมื่อไหร่ก็ไปเก็บนะคะ เป็นมะม่วงของเราเองนะคะ จากสวนนะคะ เมื่อวานนี้ก็พาเพื่อนๆไปชม มะม่วงต้นมะม่วงแก้วแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพามาทานนะคะ รับประทานนะคะ เพื่อนๆอมเปรี้ยวอมหวานนะคะ อร่อยนะคะ เดี๋ยวปอกก่อนนะคะเพื่อนๆนะคะ นี่ค่ะล้างแล้วนะคะเพื่อนๆว่าไม่ล้างนะคะ อันนี้ล้างแล้วนะคะ นี่นะคะ พาชมนะคะมะม่วงนี่นะคะเพื่อนๆรสชาตินะคะ อร่อยนะคะเนี่ยนี่นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆนะมะม่วงแก้วของเราเองนะคะ นี่นะคะ กรอบไหมคะเพื่อนๆนี่นะคะ หัวเหลืองๆลูกใหญ่ๆนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ เฉาะยังไม่ทันเสร็จเลยนะเพื่อนน้ำลายไหลแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆนะ ธรรมชาติของเรานะคะ มีถูกต้องตามฤดูกาลบ้านเราเมืองเราประเทศไทยนะคะ มีผลไม้ถูกต้องตามฤดูกาลอร่อยหอมหวานนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆจะชิมให้ดูนะคะ ไม่เปรี้ยวนะคะ มันจะออกรสชาติ แก่แล้วนะคะ หัวของมันนะคะ นี่นะเพื่อนๆ อร่อย นะ เครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุงก็มี กะปิ น้ำปลา น้ำตาล พริกป่น หัวหอมซอยเพื่อนๆ รสชาติอร่อย กับ หอมแดง อร่อยอร่อยเพื่อนๆ ลูกใหญ่ๆ เพื่อนดูนะคะ อร่อยไหมนี่นะ หอมแดงซอยนะคะ พริกป่น น้ำปลา น้ำตาลนะคะ เพื่อนๆ มะม่วงแก้ว ไปละ